โต้งทูพีทำตาแตกกลางดึกโพสต์อยู่คนเดียวดีกว่าอยู่กับคนไม่เห็นค่าโพสต์นี้ว่าใครเหรอ กำลังโดนจับตาอยู่ไม่น้อยกับเรื่องความรักของปรางกัญญ์ณรัณกับโต้งทูพีที่เพิ่งขอแต่งงานหวานซึ้งไปเมื่อปลายปีแต่มาถึงตอนนี้กลับกลายเป็นมีข่าวว่าทั้งคู่เลิกรากันไปแล้วอย่างหนาหูแถมโดนจับผิดอีกว่าปรางไม่ใส่แหวนแต่งงานแถมกด unfollow โต้งไปแล้วก่อนจะกลับมา follow กันใหม่โดยล่าสุดก็ไม่รู้ว่ามือลั่นหรืออะไรเมื่อหนุ่มโต้งได้โพสต์ข้อความใน IG Story ที่แปลได้ว่าอยู่คนเดียวก็ยังดีกว่าต้องโดนหลอกใช้จากคนที่มองไม่เห็นความเสียสละของคุณเรียกได้ว่าจี๊ดโดนใจก่อนโดนลบไปดื้อๆงานนี้ก็ไม่รู้ว่าโต้งสื่อความหมายถึงใครแต่โพสต์แบบนี้ยิ่งตอกย้ำข่าวลือเข้าไปอีกนะเนี่ย
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ